เอาละ <coughs> มันถึงกับเสียงแบบ เอาละก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ ตอนนี้เราก็กลับมากันในเกม ชื่อเกมอะไรนะ ชื่อ Dawn of Dynasty คราวนี้ไม่ผิดละคราวนี้ไม่ผิดละ นี่ก็เป็นเมืองของผมในตอนนี้นะ ก็วันนี้เราจะมาทำการ ตามล่าเล่าปี่กันต่อ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเรียกว่าสาหัสสากรรจ์กันเลยทีเดียว คราวนี้ผมเตรียมมา 34 รวมกับฟรีก็คือ 35 นะ 35 ครั้ง ตอนนี้คือไม่จำเป็นต้องเล่าปี่ละ ขอแค่มันออกทองอะ <laughs> ขอแค่ทองนะเพื่อน โอเคก็เราไปเริ่มกันที่ครั้งแรกกันเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิด10 ครั้งรวดนะ ผมจะดูว่าเปิด10 ครั้งมันจะต่างกันไหม <coughs> กระตุกเฉย <laughs> เปิดมาก็รีบบอกที่รัก <laughs> ที่รักนี่คือไม่ใช่เพราะว่าชอบนะ แต่ว่าเพราะมาบ่อยเกิน โอเค เอ้ย ได้เศษกวนเป่ง กวนเป่งนี่ตัวฟรี โอเค ได้รัวๆ ไปต่อ อีกที พักก่อน พักก่อน แล้วเอามาเปิดข้างนอกปะ เฮ้ย ยังไง ยังไม่มา ขอเถอะนะ มีแต่คนบอกว่าเกลือเกมนี้ โอ้ย ผมเห็นมีคนเปิด2 ครั้งมันได้ เอ้ยไม่ใช่เด็ก เปิด10 ครั้งได้ไอ้นี่นะ คนในกิวผมอะ ได้แดงมา2 ตัวมั้ง ไม่รู้แดงหรือทองหรือสีอะไรอะ ดีเจนอะนั่นแหละ เฮ้ย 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 ตอนนี้คือไม่จำเป็นต้องเล่าปีละ ขอให้มันออกทอง นานอย่างนี้ ฮะ <laughs> เมื่อกี้นี้ผมค้าง คือผมคิดว่ามาแล้ว อุ้ย โลซกมา4 เศษ หัวหยงมีแล้ว โอ้ my god อย่าไปหยุด อย่าไปหยอง โอเค นี่เกลือละ อะไร <laughs> มันจะแบบไม่มีการันตีจริงๆของเกมนะ มาสักทีเถอะนะ อุ้ย นานอย่างนี้ ม่วงมาเนี่ย ม่วงหรือฟ้า น่าจะฟ้า โอเค โจหอง จองหอง ต่อ อย่าไปหยุด อย่าไปหยุด เอามากินนี่แจ้งเตือนอะไร โอ้โห ขัดดวงเฉยเลย ฟ้าปะเนี่ย skill เต็มหมดแล้วมั้งเนี่ย อย่าไปหยุดอย่าไปหยุดโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอย่างนี้ มาหรือเปล่าอุ้ยระเบิด ม่วง เฮ้ยเฮ้ย ธรรมดาก็ปกตินิดหน่อย โอเคม่วงจบ นี่คนตัวนี้ผมรู้จัก ผมคุ้นชื่ออยู่มาใต้เนี่ย คุ้นกว่าไอ้อะไรนะรุดอะไรที่อย่างหนึ่งอะไอ้ คลิปที่แล้วอะ เฮ้ยไม่มาจริง เฮ้ยเตี๋ยวเซียนมา3ว่ะเกมนี้รู้สึกจะเก็บแค่10เศษทุกระดับนะ อุ้ย อย่าไปยอง มาเถอะนะ โนโซวะ เอาแค่ผสมตัวก็ได้มาเป็นเศษก็ได้นี่ยังไม่ได้สักเศษเลยมั้งเล่าปีนะ ทำไมทำกับเราอย่างงี้ นี่เราทำเพื่อ เธอขนาดนี้แล้วนะ ทำไมเธอไม่เห็นใจเราบ้างโอ้ my god แปลกๆละแปลกๆละเหลือ15อันละ หรือต้องช่วยเหลือผู้อื่นกันวะนี่ทำดีเรียกว่าทำดี ทำดีหวังผลนะนี่เก็บเกี่ยวให้หมด หมดละ หมายถึงหมดละดวงเนี่ยหมดละ ทำไมเกมอื่นผมเปิดแบบ <laughs> ผมเคยเปิดอะไรนะ Blue Achieve อะไรนะ ที่เปิดได้3ดาวแบบรัวนะ ใครครับเนี่ยโอ้ยอันนี้รู้จัก ชื่อนี้ เดี๋ยวรู้จักกันดีกว่า อีก4ครั้งเราจะเปิด10ครั้งรวดแล้วนะ อันนี้ฟ้า มาแล้วจ้า เฮ้ยเดี๋ยว เดจาวูปะเนี่ย เกินไปอันนี้เกินไปอันนี้เกินไป ทองตรง ไม้2เศษ อันนี้ฟ้า <laughs> คุณเคย แต่มาน้อยกว่าโจหองนะ แต่ไม่ควรมาทั้งคู่นะตอนนี้ เฮ้ยไม่มาจริงหรอ มีหน้าใหม่มาเบียดตำแหน่งว่ะ ตำแหน่งเกลือ โอเคผมจะเปิด10ครั้งรวดแล้วนะคราวนี้ไปเลยแล้วกันถ้าไม่ได้นี่คือหมดแล้วนะ ป้ายหมดแล้วนะหยกก็หมดแล้วนะโอเคลุย อย่าลืม กด Subscribe แล้วก็ กดไลค์ไว้ด้วยนะ โอเคไปกันเลยไม่รู้จะพูดอะไรละ เอาถามอีก 1 2ลุย